กรกต เกตุแก้วครับ อดีตหน่วยกล้าตายนินจา ทหารพรานจู่โจม10911 ชค513ค่ายปักธงชัยนะครับ วันนี้นะครับจะพา FC ไปดู สมรภูมิการรบกับทหารเวียดนามกับทหารป่านะครับเราเรียกว่าทหารป่าหรือว่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นั่นเองนะครับตัวย่อๆก็คือผกค.นะครับ ซึ่งเป็นการรบในช่วงปีพ.ศ. 2526 นะครับตอนนั้นก็ เป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ทางภาคเหนือก็คือภูพยัคฆ์นั่นเองนะครับ ก็ได้เปิดยุทธการขึ้นนะครับ ก็วันที่ 22 นะครับย้อนไปในวันที่ 22 เดือนมีนาคมพ.ศ. 2526 กองทัพภาคที่ 3 นี่ก็ได้เปิดยุทธการขึ้นมานะครับแต่วันนี้ผมจะพูดถึงกอง ร้อยทหารพรานไปจากค่ายปักธงชัย วันนั้นก็ไปทั้งหมด 6 กองร้อยด้วยกันนะครับและก็มีหน่วย 1 ฐานยิงสนับสนุน ก็นำทีมโดย พันโท อะไรเอ่ย นะครับเอาจำชื่อไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ <coughs> ก็จะพาไปดูเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับว่าเพราะว่าวันนี้หัวข้อที่ผมให้ก็คือผกค.ยิงถล่มด้วยจรวด M72 นะครับ วันนั้นนะครับวันที่ 2 เดือนมีนาคมพ.ศ. 2526 เนี่ย ก็ส่งกองร้อยทหารพรานกองร้อย94เอี่ยวหรือว่า941จอมคาถาเนี่ยเข้าไปก่อนนะครับเพื่อที่จะไป ลงแล้วก็ไปวางกำลังคุ้มกันให้เฮลิคอปเตอร์นำกำลังทหารพรานอีก5กองร้อยเนี่ยเข้าไปลงเพื่อเข้าทำการกวาดล้างนะครับก็ไปที่บ้าน ดาวแดงนะครับบ้าน อะไรบ้าง นะครับแต่ว่า ภารกิจของเราวันนั้น ก็หลังจากวันที่1นี้ทหารหลักเขาไปลงนะครับ แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะลงได้ก็ถูกผกค.ยิงต่อต้าน นะครับแต่วันนี้วันที่2มีนาคม <coughs> ถึงคิวของทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยที่จะต้อง เหินเวหาแหวกฟ้าฝ่าหากระสุนของผกค.ไปลง ที่ภูพยัคฆ์นะครับเพื่อที่จะกวาดล้างโจมตีฐานที่มั่น ซึ่งผกค.ที่ภูพยัคฆ์นี้จะเป็นชาวเขาเผ่าลัวนะครับ เรารบที่เขาค้อนี่เจอกับชาวเขาเผ่ามงแต่พอไปรบที่ภูพยัคฆ์นี่เจอชาวเขาเผ่าลัว นะครับ เครื่องบินของเราในจำนวนมากก็นำกำลัง ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยกองร้อยแรกเนี่ยบินเข้าไปนะครับคือกองร้อย94เอี่ยวเนี่ยนะครับเรียกว่า941บินลัดฟ้าไปแต่ก่อนที่เราจะไปก็คือเราตอนเช้ามาประมาณตี 5นะครับปืนใหญ่จากฐานห้วยโกนนี่ก็ยิงถล่ม ปืนใหญ่155ปืนใหญ่105มิลลิเมตรนะครับก็ยิงโจมตี ภูพยัคฆ์อย่างหนักหน่วงรุนแรงนะครับ ยิงอยู่ หลายนะครับยิงอยู่นานใช้ลูกปืนไปจำนวนมากนะครับหลังจากลูกปืนใหญ่เราหยุดยิงปุ๊บ ประมาณ 6 โมงเช้านะครับ เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์เรียกว่าเป็นฮอ gunship บินเข้ามาประมาณ3ลำนะครับบินเข้ามา ผ่านห้วยโกนไปนะครับผ่านหัวของทหารพรานค่ายปักธงชัยไปเพื่อที่จะเข้าไปยิงเคลียร์นะครับก็ เฮลิคอปเตอร์ตอนนั้นก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกนะครับก็จะมีปืนกลอากาศมีปืนกลรวมแกนนะครับแล้วก็มีจรวดฝักที่อยู่ที่ขาสกีนะครับก็บินไปตั้งแต่6ยังไม่ประมาณ 6 โมงเช้านะครับตอนนั้นมันยังมืดอยู่เพราะว่า แม้ว่าจะเป็นเดือนมีนาคมนะครับในปีพ.ศ. 2526เนี่ย พื้นที่ภูมิประเทศแถวนั้นก็ถือว่าเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ นะครับเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์จึงมีความหนาวเยือกเย็นนะครับ เรียกว่าตอนเช้าเนี่ย หมอกจะลงจัดมากนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลยนะครับเฮลิคอปเตอร์แล้วก็บินฝ่าสายหมอกไป แล้วก็ไปยิงนะครับปืนกลอากาศก็จะยิง พื้นที่ที่จะเราไปลงนะครับยิงตึ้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 งแล้วก็ยิงจรวดฝักลงบุ้ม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  นะครับตอนไปยิงตอนแรกก็ไม่มีการต่อต้านจากผกคนะครับตรงภูพยัคฆ์เฮลิคอปเตอร์แล้วก็บินกลับมานะครับฮอ gunship เราบินกลับมาปุ๊บทีนี้ก็ฮอ gunship ก็ยัง standby รออยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงพล มาเอาทหารพรานจากกองร้อย94เอี่ยวเนี่ยไป นะครับโดยให้ เฮลิคอปเตอร์หรือว่าฮอ gunship เนี่ยบินออกไปก่อนนะครับ เพื่อไปเคลียร์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตามด้วยฮอลำเลียง จากกองร้อย94เอี่ยวนะก็นั่งไปกันหลายลำนะครับ เมื่อบินเข้าไปในพื้นที่ เฮลิคอปเตอร์นี่ก็ บินวนบินอยู่สูงนะครับวนรอแล้วก็ให้ฮอ gunship หรือว่าฮอติดปืนกลเนี่ยลงมาต่ำๆแล้วก็ยิงเคลียร์รอบพื้นที่ที่จะลงซึ่งเป็นพื้นที่ ชาวไร่เขาทำไร่นะครับมันก็จะเป็นป่านะครับมีป่าที่เขาถางทำไร่นะครับแล้วก็ข้างๆก็จะมี ป่าไม้ป่าดงดิบอยู่นะครับ ก็ยิงกาดสนั่นหวั่นไหวนะครับปรากฏว่าไม่มีการยิงต่อต้านจากผคนะครับ ตอนนั้นทหารพรานเราก็คิดว่าลงสำเร็จแน่นะครับ เมื่อเฮลิคอปเตอร์ gunship ยิงวนรอบๆหลายรอบแล้วไม่มี การต่อต้านเฮลิคอปเตอร์ gunship หรือว่าฮอ gunship ก็บินขึ้นสูงก็ปล่อยให้เฮลิคอปเตอร์ที่ส่งกำลัง ลำเลียงพลเนี่ย วิ่งเข้าไปแล้วก็ไปลงนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่า เราไม่ได้ทำสนามฮอมันเป็นการลงครั้งแรกของทหารพรานที่จะลงไปซึ่งเราก็เจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆเราก็ชำนาญชินอยู่แล้วนะครับเฮลิคอปเตอร์ก็ ลอยตัวอยู่เหนือพื้นดินประมาณ2 เมตรหรือ3 เมตรแล้วแต่บางจุดนะก็เป็นหญ้าเป็นป่าหญ้านะครับ แล้วทีนี้ก็จะให้นักรบของเรานี่กระโดดลงไปนะครับ เฮลิคอปเตอร์ก็ลอยตัวอยู่นะครับ เมื่อลอยตัวอยู่ปุ๊บตอนนั้นนะครับ ไม่มีเสียงยิงจากข้าศึกเลยคาดว่าไม่น่าจะมีผกค.อยู่แถวนั้นนะครับ ภารกิจต้องสำเร็จแน่ทุกคนคิดในใจนะครับแต่ทันใดนั้นนะครับ เสียงปืนอาก้าก็ดังขึ้นมาจาก ราวป่านะครับซึ่งเฮลิคอปเตอร์อีกลำหนึ่งนะครับเรายังไม่ได้ลงต่ำถึง2 เมตรนะครับยังลอยอยู่สูงอยู่ใกล้ๆราวป่าพอดี เสียงปืนก็ระเบิดตุ้ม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 ยิงอาก้าขึ้นมา หากระสุนปืนอาก้าเนี่ยถูกท้องของเฮลิคอปเตอร์ทะลุขึ้นไปบนหลังคาเลยนะครับ นับว่าโชคดีมากๆนะครับไม่ถูกใครเลยนะครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลยแต่เฮลิคอปเตอร์ถูกยิงทะลุ นะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บนะครับ ไอ้ลำที่ถูกยิงนะครับก็วิทยุบอก ให้เฮลิคอปเตอร์ทั้งหลายที่อยู่นั้นนะไม่ว่าจะเป็นฮอ gunship หรือว่าฮอที่มาลำเลียงไอ้ กำลังทหารพรานของ194เอี่ยวลงนะ ก็วิทยุถึงกันบอกว่าตอนนี้ถูกยิงถูกยิงถูกโจมตี ถูกผีกินคนนะครับยิงโจมตีที่ราวป่านะครับ มันก็ยิงสาดกระสุนเข้ามาสนั่นหวั่นไหวเฮลิคอปเตอร์เนี่ยพอโดนยิงปุ๊บก็รีบดึงนะครับกระชาก เชิดหัวขึ้นทันทีเลยครับฟืดขึ้นไปเลยนะครับ มีสายเข้ามันเลยตัด ก็เฮลิคอปเตอร์ก็บิน ขึ้นไปบน ให้สูงที่สุดให้พ้นรัศมีของปืนอาก้านะครับเสร็จแล้วนะครับก็วิทยุบอกกันให้เฮลิคอปเตอร์ฮอ gunship เนี่ย บิน ครับบินลงมาแล้วก็ยิงรอบๆตึ้ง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 ตรงราวป่านะครับ ก็ยิงถล่มกันอยู่นานเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผกค.ตอนนั้นก็ยังมีการตอบโต้อยู่นะครับ ยิงอยู่สักพักหนึ่งนะครับปรากฏว่าเงียบสนิทพอเงียบสนิทแล้วก็ลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อไม่มีการยิงต่อต้านแล้วคาดว่าผกค.คงจะหนีไปแล้วนะครับนักบินคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่าเราถล่มทั้ง จรวดฝักที่อยู่ขาสกีนะครับแล้วก็ทั้งปืนกลอากาศไม่ว่าจะเป็นปืน M60 ไม่ว่าจะเป็นปืนกล มินิกลเขาเรียกว่าปืน minigun นะครับปืนกลรวมแกน6ลำกล้องเนี่ยก็ยิงระบบไฟฟ้าตึ้ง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 โอ้โห เรียกว่ายิงลงมาเนี่ย ต้นไม้เนี่ยขาดกระจุยกระจายเลยนะครับดินหินเนี่ยกระจุยกระจายควันตลบอบอวนเลยนะครับเพราะว่าถูกระเบิดเอาลงมา เมื่อยิงอยู่สักพักหนึ่งนะครับเฮลิคอปเตอร์ของเราก็เห็นว่าข้าศึกนะครับฝ่ายฮอ gunship เนี่ย เห็นว่าไม่มีผค.แล้วไม่มีการตอบโต้นะครับก็คิดว่าผค.หนีไปหมดแล้วนะครับ ก็เลยวิทยุให้ฮอลำเลียงพลนี้โฉบลงมานะครับตอนนั้นฮอลำเลียงพลเขาก็ลงมานะครับพอลงมาปุ๊บ ก็เฮลิคอปเตอร์นี้จะไม่หยุดกับที่นะครับเพราะตอนแรกนี่จะหยุดกับที่ให้เราลงแต่เมื่อโดนยิงแบบนี้เราก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่ก็นักบินก็บอกว่าฮอที่ส่งกำลังของเราเนี่ย จะลอยไปตาม เหนือพื้นดินประมาณ2 เมตรกว่า3 เมตรนะครับตรงป่าหญ้าแล้วก็ให้ รอคำสั่งจากนักบินบอกว่ากระโดดทุกคนจะต้องกระโดดลงทั้งสองฝั่งนะครับกระโดดลงตุ๊บตุ๊บตุ๊บเฮลิคอปเตอร์ก็จะลอยไปนะครับ แต่ตอนนั้นนะครับ เฮลิคอปเตอร์ของเรา กำลังลอยไปก็ไม่เร็วเท่าไหร่นะครับ กำลัง อยู่ห่างพื้นดินประมาณน่าจะ2 เมตรกว่านะครับ ทันใดนะครับ ก็ได้ยินเสียงปืนอากาศดังขึ้นที่ราวป่าอีกนะครับตุ้ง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 กับทำให้นักบินของเรานี่รีบดึงหัวเฮลิคอปเตอร์เชิดหัวขึ้นอีกนะครับ โชคดีที่ว่ายังไม่มีคำสั่งให้กระโดดนะครับทหารพรานแล้วก็เตรียมพร้อมรอคำสั่งว่ากระโดดจะได้กระโดดนะครับ แต่ยังไม่ได้มีคำสั่ง ถูกยิงซะก่อนนะครับเฮลิคอปเตอร์ก็เลยเชิดหัวขึ้นบินขึ้นไปนะครับ บินขึ้นไปตอนนี้บินขึ้นสูงพอสมควรนะครับก็บินวนอยู่ยังเกาะกลุ่มอยู่นะครับเฮลิคอปเตอร์ 5-6 ลำยังบินเกาะกลุ่มสำหรับที่ลำเลียงทหารพรานไปเนี่ยแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์หรือว่าฮอ gunship นี่อีก2ลำนะครับบินวนเข้ามายิง นะครับเพราะว่ามีการคำสั่งกันแล้วบอกว่าถูกยิงอีกแล้วนะครับก็เข้ามาบินวนยิงตึ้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 ง เฮลิคอปเตอร์ตอนแรกเราก็บินขึ้นไปก็ไม่สูงเท่าไหร่เพราะว่าเมื่อปืนกล จากเฮลิคอปเตอร์เรา ยิงมันก็จะเงียบนะครับ ก็พากันบินวนตีวงกลมวนอยู่บนท้องฟ้านะครับแต่ทันใดนั้นนะครับสิ่งที่ไม่คาดหวังไม่คาดหวังนะครับ ไม่เคยคิดว่ามันจะมีเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ปรากฏว่า เฮลิคอปเตอร์มีเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งที่ขนทหารของเรานะครับ หลังจากที่เฮลิคอปเตอร์บินวนยิงนะครับก็เห็นว่าเขาไม่ตอบโต้นะครับก็บินขึ้นไปสูงอีกแหละฮอ gunship เนี่ยบินขึ้น แล้วเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ก็จะลงมาอีกทีหนึ่งนะครับก็จะมาส่งพวกเราลงให้ได้ ขณะที่ร่อนลงมายังไม่ ก็สูงขนาดปลายไม้นะครับทันทีนะครับทันใดนั้นก็มีเสียง จรวด RPG ดังขึ้นครับ ตูมลูกจรวด RPG พุ่งเข้าใส่เฮลิคอปเตอร์นะครับที่กำลังร่อนลงนะครับ เพื่อที่จะส่งพวกเรา โชคดีมากที่ลูกจรวด RPG เนี่ย ไม่ถูกเฮลิคอปเตอร์นะครับ เฉียดไปห่างไปประมาณ3 เมตรนะครับ ทำให้ เครื่องบินของเราปลอดภัยซึ่งถ้าหากว่าจรวด RPG ลูกนั้น โดนเฮลิคอปเตอร์นะครับ ทหารของเรานะครับอยู่บนฮอนะ คงจะไม่มีใครเหลือแน่นอนนะครับตกลงมาก็จะตายแล้วนะจะต้องถูกสะเก็ดระเบิดอีกนะครับทั้งนักบินทั้ง พลยิงปืนนะครับทั้งทหารพรานอีก8 คนนะครับก็คงจะเรียบร้อยนะครับแต่ว่าโชคดีมาก ที่จรวด RPG ลูกนั้นยิงไม่ถูกเครื่องนะครับเพราะว่าเครื่องกำลังลอยไปอย่างนี้จะลงนะครับ ก็ทำให้นักบินเนี่ยเมื่อโดนยิงปุ๊บแล้วก็รีบดึงเฮลิคอปเตอร์เชิดขึ้นตอนนี้ไม่ลงมาอีกแล้วนะครับแต่ก็ยังบินวนอยู่นะครับเพราะยังไม่มีคำสั่งให้กลับ ก็ยังหาทางลง นะครับส่วนเฮลิคอปเตอร์ฮอ gunship ก็บินลงมานะครับบินลงมาแล้วก็มายิงตึ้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 ง ปรากฏว่า นอกจากมันจะยิงจรวด RPG แล้วนะครับไม่รู้ว่าถ้า ทหารป่าหรือว่าผกค.เขาค้อเนี่ยได้ จรวด M72 มาจากไหนนะครับ จริงๆแล้วจรวด M72 ก็คือปืนยิงต่อสู้รถถังนะครับและที่ว่ายิงกำลังพลที่มีเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับเป็นของอเมริกานะครับ จรวด M72 นี่จริงๆแล้วมันก็คือของอเมริกาช่วงที่รบกับทหารเวียดนาม แล้วก็แพ้สงครามแพ้เวียดนามแล้วก็ทิ้งอาวุธไว้จำนวนมาก เวียดนามก็เป็นผกคนะครับเป็นคอมมิวนิสต์คาดว่าผกคคอมมิวนิสต์ เวียดนามก็คงจะสนับสนุนผกคเขาค้อผกคภูพยัคฆ์นะครับจึงมี จรวด M72 มาใช้นะครับเขาก็ยิง ขึ้นใส่เฮลิคอปเตอร์นะครับตอนนั้นหลายลูกเลยครับปุ้งปุ้งปุ้งทำให้ นักบินของเราต้อง วิทยุติดต่อกันจ้าละวันเลยครับโดนโจมตีด้วยปืน ยิงจรวด M72 นะครับระเบิด ตู้มออกไปแต่มันโชคดีที่มันไม่ถูกนะมันก็วิ่งเฉียวไปเฉียวมานะครับ นักบินของเราก็เลย จำเป็นต้องบินนะครับวิทยุบอกกันเขาบินขึ้นสูงให้มันพ้นรัศมีนะครับ ก็พยายามที่จะลงนะครับ แต่ลงไม่ได้เพราะว่าถูกยิงด้วยจรวด M72 ถูกยิงด้วย RPG แถมท้ายๆถูกยิงด้วยปืนคอ60อีกนะครับ ทำให้ภารกิจส่งทหารพรานค่ายปักธงชัยลงครั้งแรกครั้งนั้น ลงไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่าขืนลงไปก็มีสิทธิ์ เสียเครื่องบินแล้วก็มีสิทธิ์ตายนะครับ เนื่องจากว่า เราไปลงกลางหมู่บ้านนะครับลงข้างหมู่บ้านเลยนะครับเป็นฐานที่มั่นของผกคเลยนะครับเราจึงลงไม่ได้ซึ่งเขาตั้งรับอยู่แล้วนั่นเองนะครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับก็มีการรายงานนะครับจึงมีคำสั่งว่าให้ถอนกำลังกลับมา เพื่อที่จะวางแผนไปลงใหม่ในวันต่อไปหาพื้นที่ที่เราไปลงที่มันปลอดภัยนะครับ สรุปแล้ววันนั้นนะครับ แม้จะพยายามยังไงก็ เฮลิคอปเตอร์ไม่สามารถที่จะฝ่าลูกปืนลงไปส่งทหารค่ายปักธงชัยได้นะครับ ก็เลย ให้ทหารพรานจู่โจมจากกองร้อย94เอี่ยวค่ายปักธงชัยนี้มานอนที่อำเภอทุ่งช้างนะครับ คืนนั้นก็มานอนที่อำเภอทุ่งช้าง ก็ทหารพรานของเราก็ทุกคนก็มีเปลนอนอยู่แล้วเพราะเรารบจรยุทธ์นะครับเราก็ใช้เปล เฮลิคอปเตอร์ก็มาลงที่อำเภอทุ่งช้างเสร็จแล้วเราก็ แขวนเปลกันนอนตามต้นไม้ข้างทางแล้วก็ตั้งฐานลอยวงกลม นะครับที่ทุ่งช้าง เพื่อที่จะรอ ให้เฮลิคอปเตอร์มาส่งไปส่งเราในวันต่อไปนะครับวันนั้นพยายามแล้วจนตะวันบ่ายคล้อยแล้วนะครับจึงต้องกลับมา รอให้พรุ่งนี้เช้าเราจะไปใหม่ แต่ว่าการที่จะไปในครั้งต่อไปเราจะไม่ลงในกลางหมู่บ้านแบบนั้นแล้วนะครับ รู้สึกว่า คืนนั้นทหารพรานจู่โจมกองร้อย94เอี่ยวนะครับหรือว่า941เนี่ย นอนหนาวกันที่อำเภอทุ่งช้างนะครับแม้ว่าจะเป็นเดือนมีนาคมนะครับ แต่อากาศมันหนาวมากนะครับ <laughs> อากาศเย็นมากเลยนะครับ และคืนนั้นก็ผ่านไปด้วยดีนะครับตื่นเช้ามา ปืนใหญ่เราก็ถล่มเหมือนเดิมนะครับปืนใหญ่เราก็ถล่มตุ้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 มยิงเหมือนเดิมเลย ตั้งแต่ตี 5นะครับ พอ6 โมงเช้าเฮลิคอปเตอร์ก็ อีก3ลำก็บินเข้าไปยิงเคลียร์พื้นที่ที่จะลงนะครับเรียกว่าไปบินเคลียร์เลยแล้วก็อีก4ลำก็มารับทหารพรานของเราที่บ้านนี่แหละที่ทุ่งช้างเนี่ยนะครับแล้วก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ก็ วิ่งไปนะครับแหวกอากาศไปแต่ครั้งนี้นะครับเราลงได้สำเร็จเพราะว่าเราไม่ได้ลงกลางหมู่บ้านไม่ได้ลงกลางใจกลางของฐานที่มั่นเราไปลงที่บ้านสว่างนะครับ เราไปลงที่ไร่ชาวบ้านเขานะครับห่างหมู่บ้านมาไกลพอสมควร ซึ่งผกค.ไม่รู้นะครับคิดว่าเราจะไปลงในหมู่บ้านเขาก็ตั้งรับ ในฐานที่มั่นของเขาแต่ว่าเราลงห่างหมู่บ้านมาไกลนะครับ ทำให้เราสามารถโฉบลงได้สำเร็จนะครับ ก็เมื่อลงได้สำเร็จก็ ทำให้ กอง194เอี่ยวนี่ก็วางกำลังคุ้มกันวางเป็นวงกลมนะครับ ก็เสร็จแล้วก็ให้กำลังพลที่เหลืออีก5กองร้อยก็ตามเข้าไปนะครับแต่ก็มีการยิงปะทะกันหนักหน่วงนะครับหลังจากที่เราลงได้เรียบร้อยเราวางกำลังเรียบร้อยนะครับ ชุดที่จะเข้าไปเสริมอีก5กองร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นกองร้อย950นะครับมันมีหลายกองร้อยผมจดไว้แต่ผมไม่ได้เอามาขึ้นหน้าจอผมได้จำไม่ได้นะครับ ก็เลย ตอนนั้นนะครับ ชุดของ พันตรีทวีผลแจ่มใสนะครับก็คุมกำลังไปนะครับ ไปทำสนามฮอนี่แหละแล้วก็วางกำลังรอบพอ พันตรีทวีผลไปถึงปุ๊บก็เกิดการปะทะกันขึ้นนะครับผคมัน เราลงไปได้แล้วแต่ว่าเราวางกำลังเป็นวงกลมไว้แล้วเพื่อให้ฮอมาลงตรงกลางแต่ผครู้มันก็ส่งกำลังเข้ามานะครับก็เกิดการปะทะกันอย่างหนักหน่วงรุนแรงเลย นะครับโอ้ปะทะกันหนักมากตอนนั้น จน เราขอเฮลิคอปเตอร์ฮอกันชิปมาช่วยยิงสนั่นหวั่นไหวเลยก่อนที่เอากำลังอีก5กองร้อยเข้าไปเนี่ยก็ต้องยิงสนั่นหวั่นไหวเลย ยิงกันจนเฮลิคอปเตอร์เนี่ยรู้สึกว่าลูกปืนโหลดไปจะหมดนะครับจนต้องบินกลับมาแล้วเราก็จึงขอปืนใหญ่ให้ยิงนะครับยิงรอบๆสนามที่เราจะลงนะตรงพื้นที่ตรงภูเขานะครับ นอกจากปืนใหญ่ยิงลงแล้วนะครับฮอยังลงไม่ได้นะครับเรายังใช้เครื่องบิน รู้สึกจะเป็น OV-10 หรืออะไรเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับใช้เครื่องบินไปทิ้งระเบิดนะครับ บึ้ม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  เฮลิคอปเตอร์จึงนำทหารพรานอีก5กองร้อยนี้ไปลงได้นะครับ เรียกว่ามันเป็นฉากสงครามเลยแหละถ้าเรียงลำดับดีๆนะครับ ก็ เมื่อทหารพรานทั้ง5กองร้อยลงได้เราก็ออกกวาดล้างโจมตี หลายหมู่บ้านนะครับตอนนั้นทหารพรานค่ายปักธงชัยของเราก็เจอเหตุการณ์มากมายสำหรับยุทธการครั้งนี้นะครับ ทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัย6กองร้อย1ฐานยิงสนับสนุน นะครับ นำโดยพันโทวิบูลย์ นินลบจำได้แล้วนะครับแล้วก็นายทหารยุทธการของเราก็คือนปฏิบัติการเราก็คือพันตรีทวีผลแจ่มใสตอนนั้นนะครับ ก็เราก็ใช้คอจรยุทธ์เนี่ยไม่ต้องมีฐานเราก็ไปเรื่อยๆเวลาปะทะกันเราก็ตั้งหาช่องยิงนะครับหาช่องยิงจับอย่างเงี้ยโยนหยอดป้องป้องป้องช่วยกันครับชุดที่ยิงไปที่ปะทะกันนะครับ อันนั้นคือเหตุการณ์นะครับเรารบกันอยู่ที่นั่นถึง1 เดือนเต็มๆนะครับ เราจึงสามารถปิดเขตงาน เขต4ภูพยัคฆ์ ได้สำเร็จนะครับทหารพรานค่ายประองชัยที่เจ็บหนักที่สุดสูญเสียมากที่สุดคือกองร้อย9 4เอี่ยวนะครับหรือว่ากองร้อย941ฉายาจอมคาถานะครับ ซึ่ง หลายๆคนนะครับที่ได้รับบาดเจ็บพิการเสียชีวิตในยุทธการครั้งนี้แต่ภารกิจของเราก็สำเร็จ นะครับ ก็นำมาเล่าสู่ FC ฟังนะครับจริงๆแล้วมันมีรายละเอียดใน30วันที่เรารบนะครับ มันมีรายละเอียดมากมาย ก็เลยวันนี้เล่าคร่าวๆจับให้เล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นเป็นจุดๆให้ฟังเฉยๆนะครับจริงๆแล้วโอ้โห กว่าจะ30วันเนี่ยแต่ละวันเนี่ยปะทะกันหนักหน่วงแค่ไหนแต่ละจุดแต่ละพื้นที่นะครับเราต้องโดนอะไรบ้างปะทะกันยังไงบ้างมันยาวนะครับเขียนหนังสือได้เป็นเล่มๆนะครับผมก็เขียนไว้เป็นเล่มๆแต่ผมไม่ได้ตีพิมพ์นะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามา เป็นเรื่องจริงเหตุการณ์จริงมีบันทึกจากหน่วยของเราจริงๆนะครับ แล้วก็มีนักรบของเราที่ยังมีชีวิตอยู่จำนวนหลายคนทั้งคนที่พิการก็มีนะครับแต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ยังติดต่อกับผมอยู่นะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมส่วนจะเป็นสมรภูมิไหนรอติดตามนะครับ ขอบคุณครับนิดนึงสำหรับใครที่อยากจะอ่านหนังสือนะครับ ผมเขียนหนังสือเนี่ยมันจะมีรายละเอียดนะครับรายละเอียดทุกเหตุการณ์แล้วก็มีภาพประกอบ ก็สามารถสั่งได้นะครับที่เบอร์โทร 0808253839 นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วยเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับ add ไลน์มานะครับผมจะให้ดูปกหนังสือทั้งหมด8เล่ม8สมรภูมิ8สนามรบจบในเล่มมีภาพประกอบเป็นเรื่องจริงแน่นอนไม่ใช่นิยายขอบคุณครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม